สวัสดีครับ ผมอาทรจันทภานะครับ เป็นผู้จัดการแผนกขายสี แล้วก็แผนกขายประปาของบริษัท Home Product Center จำกัดมหาชนนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สองที่ได้มาบูรณะวัดเสนาวงศ์ร่วมกันกับทางทีมของพี่บิน ซึ่งได้รับการประสานงานมาจากทางส่วนกลางกับมูลนิธิของร่วมกตัญญูนะครับ ซึ่งภารกิจที่ได้ที่ได้รับมอบหมายก็คือให้ ทาสีของตัวเมรุ ที่โดนน้ำท่วมมาก่อนนะครับ
ทางโฮมโปรได้นำทีมช่างมาทำอะไรบ้างคะ
ทางโฮมโปรได้นำน้องๆที่เป็นพนักงานขายสินค้านะครับ เข้ามาซึ่งน้องๆแต่ละคนเนี่ยจะเป็นน้องๆที่ขายสินค้าของสีในส่วนของแบรนด์ พี โอ เอ กับตันมาช่วยทาสี ซึ่งแต่ละคนจะมีความรู้ของพื้นฐานของสีดีอยู่แล้ว
เอ่อนอกจากช่างที่นำมาแล้วเนี่ยนำอุปกรณ์อะไรมาใช้ในงานครั้งนี้บ้างคะ
อุปกรณ์ที่นำมาด้วยนะครับ ก็จะมีพวกแปรงลูกกลิ้งทาสี แล้วก็สีทาหลังคาที่เราจะนำมาทาตัวพื้นใหม่นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่นำมาทั้งหมดเนี่ยจะเป็น ทางโฮมโปร ได้ช่วยบริจาคมาช่วยกับทางมูลนิธิของพี่บิน แล้วก็ทางร่วมกตัญญูครับผม ซึ่ง ทางทีมผู้จัดการก็คือพี่หมอกนะครับ คุณชยาภาทองวงเนี่ยได้มาดีไซน์ว่าจะขอทำเป็นสีขาวแล้วก็สีทองได้ไหม แล้วก็ส่วนตัวบันไดทางขึ้นลงเนี่ยจะเป็นสี อิฐ สีแดงอิฐครับผม
ตอนนี้งานไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะ
ตอนนี้งานอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ก็คือจะเหลือแค่เก็บรายละเอียด ของตัวปล่องควันด้านบนที่น้องเขากำลังทาอยู่ แล้วก็ในส่วนของการเก็บสีที่เป็นส่วนสีทองที่ยังเหลืออีกด้านหนึ่ง กับสีทาพื้นนะครับ ก็จะแล้วเสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายภายในวันนี้ครับผมครับ
กำลังทำอะไรอยู่คะ
อ๋อกำลังใช้สีทองเก็บเอ่อรายละเอียดของหัวพญานาคอยู่ค่ะ
ตอนนี้ที่ได้ทาเสาด้านนอกเป็นสีโทนอ่อนแล้ววันนี้เข้ามาทำอะไรในห้องนี้คะ
วันนี้ต่อเนื่องภายในนะครับเพิ่นพระพุทธเจ้าได้มา เอ่อขอให้ทาสีภายในกุฏินะครับ รับแจ้งว่าด้านด้านในห้องเนี่ยเป็นเป็นลักษณะเป็นของกุฏิของพระใหม่ เวลาพระมาบวชใหม่ก็ให้จำวัดอยู่ที่นี่นะครับ วันนี้เราก็เลยเข้ามาตรวจสอบ รับแจ้งว่า ข้างในเนี่ยเป็นสีเดิมอยู่แล้วคือสีฟ้า เราก็ใช้สีของเราสีฟ้าที่เรามีอยู่ วันนี้เลยลงนะครับ ทั้งหมดสี่กุฏิครับ
การทำงานวันนี้เราใช้อะไรอำนวยความสะดวกในการทาสี
เอ่อ ผมคิดว่านะครับ เอ่อการมีนั่งร้านติดล้อมันทำให้เราทำได้ไวเยอะ งานจะรุดหน้าได้เร็วที่สุด มันการมีนั่งร้านครับแล้วทาได้คล่อง ปั๊บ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 
ลุงเหลียวกำลังทำอะไรอยู่คะตรงจุดนี้
อ๋อกำลังทำความสะอาดเวลาล้างชงล้างชามอะไรตรงเนี้ย
อ๋อ
เพราะว่ามันเปิด
สี
สีอะไรพวกนี้เยอะเลยอะไรเงี้ยแล้วก็ทำความสะอาดหน่อยหนึ่ง
และเดี๋ยวเรามาดูอีกจุดหนึ่งของการทำงานในการทาสีอาคารภายนอกนะคะ นี่พี่โอมกำลังใช้แปรงทำอะไรคะ
อ๋อผมใช้ในการเก็บซอกมุมครับ เพราะว่า เราใช้ กิ้งอ่ะ มันเข้าถึงซอกมุมไม่ได้ เรา
ก็เลยปรับ
ใช่เราเราเราถึงต้องปรับในการใช้แปรงที่ว่าเราจะได้ถูให้มันเข้าซอกในซอกหลืบที่ว่ามันแปรงมันเข้าไม่ถึงอะฮะ เนี่ยเนี่ยตัวเนี้ย
วันนี้เป็นวันที่สองที่เข้ามาเอ่อทาสีที่วัดเสนาวงศ์
วันที่สองเหรอ
วันที่สองแล้วค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่ท็อปกำลังจะทำอะไรคะในจุดนี้
ตอนนี้เราเห็นว่าระฆังนะครับ ที่โดนน้ำท่วมมาเป็นเดือนเนี่ย ก็ ยังไม่ได้ทำเขาเรียกบูรณะระฆังเลย แต่พระอาจารย์มาทาสีนะครับ มาทาสีที่นี่ที่เสาที่อะไรนะเราก็อยากจะทาสีระฆังแต่คราวนี้อย่าเพิ่งเราต้องขูดเอาที่มันลอกๆให้ออกก่อนนะครับ เราต้องขูดลอกๆออกแล้วต้องทาทาสีทับได้นะครับ เนี่ย มันเป็นลอกๆเราทาไปมันก็ลอกออกมา เนี่ยฮะเราก็ต้องทาทาให้มันให้มันแบบ โอเค อย่างเงี้ย
ตรงนี้จะใช้สีเฉดอะไรคะ
สีทองครับ สีทองของ
ไม่เป็นไร
ที โอ เอ แล้วก็ ทองของ กัปตันนะฮะใช้ทั้งสองสี